สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเจริญนครนะครับอยู่แถวไอ้ คลองสานนะเพื่อนๆ ผมรอรถเมล์สายแปดสี่วันนี้ผมจะไปวัด ศรีษะทองนะครับ กำลังรอรถเมล์อยู่นะครับ วัดศรีษะทองที่ว่าเป็น ทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับ ราหูนะครับพอดีเพื่อนผมไปแล้วครับเพื่อนผมก็อีกช่องหนึ่งไปแล้วแต่ว่า เอฟ ซี ก็เรียกร้องว่าให้ผมพาไปแบบ แบบไม่มีรถส่วนตัวไปยังไงครับนี่ครับเริ่มต้นการเดินทางเลยนะครับ ผมรอรถเมล์สาย แปดสี่อยู่นะครับ แล้วก็จะไปลง อ้อมใหญ่นะครับตรงซอยเทียนดัด ก็จะไปต่อรถตู้นะครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับว่าผมจะเดินทาง แบบรถโดยสารไม่มีรถส่วนตัวไปวัดศรีษะทองจะไปแบบไหนยังไงครับติดตามไปด้วยกันนะครับ หลังจากผมลงรถเมล์สายแปดสี่แล้วผมก็มารอต่อรถตู้นะครับผมรออยู่ตรง ซอยเทียนดัดครับลงรถเมล์สายแปดสี่ซอยเทียนดัดอ้อมใหญ่นะครับอ้อมใหญ่นี่ครับ นี่ เขาเรียกว่าซอยเทียนดัดนะครับ ทางจะแยกไปหมอสี นี่ครับผมรอตรงนี้ครับรอรถมันเป็นรถตู้นะครับ รถรถตู้ที่จะไปองค์ปฐมเจดีย์ แต่ผมจะไปลงวัดศรีษะทอง นี่ครับเพื่อนๆหลังจากลงรถตู้แล้วนี่ครับ โน่นครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับวัดศรีษะทองนะครับ วงเล็บพระราหูนะครับโน่นครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ถามรถตู้บอกรถตู้เขาว่าให้จอดที่วัดศรีษะทองครับก็เลยจอดให้แต่มองไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นแต่ประตูทางเข้าวัดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ลึกหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามไปด้วยกันนะครับมาครั้งแรกเหมือนกันแต่เพื่อนผมมาแล้วแต่ผมยังไม่เคยนะครับ ใส่ต้องสงสัยต้องไอ เสียค่าวินมอไซค์เข้าไปครับ ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเดินเข้าไปจะลึกหรือเปล่า ไปด้วยกันครับเดี๋ยวข้ามสะพานลอยตรงนี้ไปนะครับสำหรับผมจะไปวัดศรีษะทอง ขึ้นสะพานลอยมาแล้วครับเพื่อนๆ วัดศรีษะทอง วันนี้เราลุยไปด้วยกันลุยไปด้วยกัน เห็นประตูวัดก็รู้แล้ว นี่ครับเพื่อนๆข้ามมาแล้วครับ ตอนนี้ผมรอวินมอเตอร์ไซค์อยู่มันน่าจะอยู่ลึกอยู่นะ ไม่เคยมาก็เลยไม่แน่ใจไม่กล้าเดินเข้าไป กลัวมันอยู่ลึกนี่ครับ วัดศรีษะทอง ตอนนี้วินมอเตอร์ไซค์ยังไม่มาเลยครับ รอวินมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่งไม่รู้ราคาจะเท่าไหร่นะครับ อาจจะล้มหน่อยนะครับวันนี้ผมใช้เสียงสดเลย ปกติผมจะมาภาคทีหลังแต่วันนี้ใช้เสียงสดเลย อ๋อวัดศรีษะทองสิบบาทสิบบาทนี่นี่นี่ เห็นราคาอยู่ วัดศรีษะทองสิบบาทค่าวินมอไซค์นะฮะ ตอนนี้รอวินมอไซค์อยู่ครับ แดดมันร้อนครับไม่อยากเดิน นี่ครับเพื่อนๆมาถึงแล้วครับไม่ไกลครับค่ารถก็ มอไซค์เข้ามาก็สิบบาท ถ้าเดินเข้ามาก็ได้ครับแต่จะเหนื่อยหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน วัดนะครับว่า วัตถุมงคล จะมีแบบไหนมั่งนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ดูแล้วเป็นวัดใหญ่มากนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น พระอุปคุตนะครับ นี่ครับเป็นของไหว้ เป็นของไหว้พระราหูนะครับ ของดำบูชาพระราหูนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็สามร้อยบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นคำถวายเครื่องสังเวยพระราหูนะครับ นี่ครับคนก็จะมา เส้นไหว้วางของเส้นไหว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นโต๊ะให้เราวางนะครับ นี่ครับ
อ๋อวิหารเข้าไปชมได้หลวงพ่อตากสินอยู่หลังในมันมีตำหนักในอีกหลังหนึ่งเข้าไปชมได้สวยนะคะ ขอบคุณป่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเทพทันใจนะครับ วันนี้ตรงวันเสาร์นะครับ คนก็มาเยอะอยู่ ที่ไหว้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ธูปก็ดำนะครับ ธูปสีดำดอกกุหลาบก็เป็นสีดำนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ไหว้องค์ราหูธูปแปดดอก ดอกไม้หนึ่งดอก ทองสองแผ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ พระราหู หนึ่งจุดห้า นิ้วเนื้อทองเหลืองรมดำห้าร้อยนะครับ ก็จะมีพระราหูสามนิ้วเนื้อทองเหลืองรมดำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญพระราหูเนื้อทองแดงรมดำหกร้อยนะครับ พระราหูลอยองค์เนื้อทองแดงหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีเหรียญพระราหูฉลุเนื้อโลหะรูปหยดน้ำหนึ่งร้อย พระพุทธชินราชย้อนยุค เมฆพัดรุ่นอินโดจีนพระราหูแปดเหลี่ยม เมฆพัดรุ่นย้ายราศีห้าร้อยนะครับ พระราหูลูกแก้วสี่ร้อย พระราหูครอบน้ำเต้าสองร้อย พระราหูครอบแก้วร้อยหกสิบนะครับ ก็พระราหูตั้งหน้ารถนี่ก็สามร้อยนะครับ เหรียญพระราหูฉลุเนื้อโลหะรูปสุริยันจันทราหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีพระราหูแปดเหลี่ยมเมฆพัดรุ่นย้ายราศีสามร้อย เหรียญพระราหูเนื้อทองแดงรุ่นย้ายราศีหนึ่งร้อยนะครับ มีกะลาตาเดียวนะครับแกะสลักพระราหูเสมาขนาดใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับแหวนพระราหูเนื้อนวะสามร้อยนะครับ นี่เป็นกะลาตาเดียวแกะสลักพระราหูเสมาขนาดกลางนะครับหนึ่งพันนะครับ กะลาตาเดียวทรงหยดน้ำสี่ร้อยนะครับ กะลาตาเดียวทรงใบโพสามร้อย นี้กะลาตาเดียวเสมาเล็กเก้าร้อยนะครับ นี่ก็กะลาตาเดียวนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัวธนูสามร้อย หลวงปู่น้อยนะครับสองร้อย นี่เป็นผ้ายันก็มีนะครับผ้ายันร้อยห้าสิบนะครับ ผ้ายันหลวงปู่น้อยนะครับ เป็นผ้ายันเป็นสติกเกอร์ก็มีครับสติกเกอร์ก็หกสิบบาท นี่เป็นเหรียญก็มีนะครับ นี่ผ้ายันก็ร้อยหนึ่งสีขาวนะครับ มีกำไลข้อมือร้อยหกสิบ กำไลข้อมือกะลาตาเดียวร้อยสี่สิบนะครับ สร้อยคอกะลาตาเดียวสามห่วงสี่ร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้ห่วงเดียวนะครับสี่ร้อยนะครับ นี้เป็นกะลาตาเดียวนะครับ แกะสลักราหู สองพันห้าร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับราคานะครับ กะลามหาอุดแกะสลักพระราหูสามหน้านะครับ สองหมื่นห้าพันนะครับเพื่อนๆ นี้กะลา สามตาแกะสลักพระราหูสามหน้า หมื่นห้านะครับ พระราหูสิบสองนิ้วเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ หมื่นแปดนะครับ นี่ครับสวยครับสวย หลังจาก หาชมวัตถุมงคลแล้วก็จะมากราบขอพรนะครับ นี่ครับบางคนก็มาทำสังฆทานได้นะครับ นี่ครับใครจะมาทำสังฆทานก็ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ที่ต่างๆนะครับภายในวัดแต่ก็ตอนนี้เขากำลังสร้างอยู่ครับเพื่อนๆ ไม่รู้เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่าแต่สวยนะครับนี่ครับกำลังสร้างครับ กำลังสร้างสวยงามเลยนี่ วัดศรีษะทองนี่ก็กว้างอยู่นะครับ ว้าว สวยมากเพื่อนๆยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย แต่ก็สวยงาม นะครับ ตรงนี้เป็นพระเจ้าตากนะครับ นี่ครับ กำลังก่อสร้างนะเพื่อนๆยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย ยังไม่แล้วเสร็จ เพื่อนมีโอกาสก็แวะมาได้นะมาร่วมทำบุญนะครับมาร่วม เพราะทางวัดกำลังสร้างนะครับ สวยงามมากครับขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้เป็นพระพุทธลีลาสุวรรณชัยศรีนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวยงามมากครับ เขาจะทำเป็นแบบปั๊มนูนนะครับ นี่เพื่อนๆดูใกล้ๆสวยมากเลย นี่ครับเพื่อนๆภายในวัดก็จะมีตลาด มีตลาดแบบสินค้าของ ชาวบ้านนะครับที่ นำผัก แล้วก็ผลไม้มาจำหน่ายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเขาก็รับเลี่ยมพระนะครับ นี่ครับอยู่ตรงข้างวัดนะครับเพื่อนๆ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดของชุมชนนะครับเป็นพวกผัก ผลไม้แล้วก็ ของในชุมชนนะครับเอามาขายอยู่ที่ ข้างๆวัดนะครับสำหรับศูนย์อาหารของวัดศรีษะทองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี ร้านผักผลไม้แล้วก็ของกินก็มีนะครับ นี่ครับก็จะขายพวกนี้แหละครับ ผัก ใครเช่าวัตถุมงคลมาแล้วไม่มีที่เลี่ยมก็มาเลี่ยมที่นี่ได้นะครับในร้านนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับก็จะขายพวกนี้แหละครับ เป็นตลาดชุมชนนะครับ ตลาดชุมชน
เปรี้ยวอ่ะ มะนาวมาดิมะนาวแพง โอ้โหเมื่อวานขาย เอียเอียเอีย
โอใบเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ
ใบสดเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ